สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพามาชมและชิมกาแฟที่ร้านกาแฟชื่อว่า Kawha ตั้งอยู่ในสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ร้านกาแฟนี้มี คอนเซปต์อะไรมีสไตล์อะไร เดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านเลยนะคะ น้องทรายค่ะ แนะนำน้องทรายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทรายนะคะเป็นเจ้าของร้านเขาวานะคะ ตั้งอยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ร้านนะคะก็จะเป็นสไตล์กาแฟ drip ซะส่วนใหญ่เป็น slow bar นะคะ ก็คือแบบมีแต่กาแฟ drip ถ้าจะไม่ใช่กาแฟ drip ก็จะมีพวกกาแฟลาเต้อเมริกาโน่ที่ทำมาจากเครื่องที่เป็นเครื่องมือทั้งนั้นเราจะไม่ใช้ เราจะใช้ manual ทั้งนั้นไม่ได้ใช้แบบเครื่อง
ไม่ใช่เครื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
ชง นั่นแหละคือลักษณะพิเศษเนาะ
ใช่ค่ะ
พิเศษที่มันแตกต่างกับร้านที่อื่น
ใช่ค่ะ
แบบ manual เพราะว่าเราที่อื่นเราไม่ค่อยเจอแล้วแหละ
ใช่
ที่เป็นเครื่องชงแบบโบราณแบบ
ใช่ใช่
manual นะคะ
แล้วก็เมล็ดกาแฟเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์เลยแต่เราจะคัดมาแต่แบบดี
เออ มีอะไรบ้างคะ
ๆส่วนมากร้านที่นี่ก็จะเอามาทั้งแบบมีเมล็ดเอธิโอเปียโคลอมเบียเคนยามีทุกสายพันธุ์เลยแล้วแต่ค่ะ
กาแฟต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่กาแฟไทยก็จะมีพวกขุนลาวเทพเสด็จของทางเหนือมา ค่ะ
แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติมันจะต่างกันแต่ละตัวจะมีรสชาติไม่เหมือนกันเลย บางคนชอบ taste note เปรี้ยวหรือหวานผลไม้ดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนเขาก็จะมาเลือกแล้วก็จะให้เรา drip เรามีหน้าที่ทำเรามีหน้าที่ drip ออกมาให้กาแฟ ออกมาให้ได้ตาม taste note นั้น ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีโซน outdoor ข้างนอกข้างใน แล้วก็จะ ขนมก็จะมีทำเอง
โฮมเมด
ใช่ใช่
เบเกอรี่โฮมเมดอันนี้ก็เป็นอะไรนะ
ใช่
เป็นที่เด่นอะเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยขนม นะเดี๋ยวเราก็จะชิมขนมแล้วก็ชิมกาแฟไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปดูว่าเขาชงกาแฟอย่างไรบ้าง
ได้
แล้วก็ไปชมร้านที่เขาตกแต่งแบบใช้ของที่เขาเรียกวินเทจอะค่ะ มีตะเกียงมีโต๊ะเก้าอี้ที่ว่าลักษณะ มองดูแล้ว หาดูยากนะคะเพราะว่าเป็นของที่ต้องเฟ้นหาซื้อมาถึงจะได้มานะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ น้องกายอันนี้มันกาแฟพันธุ์อะไร
อันนี้ใช้ขุนลาว ตัวนี้
กาแฟพันธุ์ไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่กาแฟค่ะ
อันนี้ขุนลาวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดริปกันเนาะ
ใช่ค่ะจะ drip เย็น
ดริปเย็น
ใช่ ต่อ
นี่น้ำก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องล้างกระดาษก่อน เดี๋ยวเรามาดริปกันแล้วค่ะ
ทุกอย่างต้องชั่ง
น้ำแข็งก็ช่างนะ
ใช่
จะได้ออกมาเป๊ะตามสูตร
ใช่
นี่คือ
กาแฟที่บด
กาแฟ ที่บดเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
นี่คือเครื่องบดกาแฟ กว่าจะได้หนึ่งแก้วนี่ก็ใช้เวลานะ
ใช่
เหมือนว่า มีรายละเอียดดีอะ กาแฟมันจะหอมอร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่เราบดแล้วก็ดริป หอมเลย
เพราะกว่าจะได้แก้วหนึ่งต้องรอ
กี่นาทีอะคะ
ต้องใช้เวลาถ้าดิบเย็นไม่ส่วนมากไม่เกิน2 นาทีคุมต้องคุมเวลาด้วย
ค่ะแล้วถ้าเข้ามาหลายๆคนก็ต้องรอคิว
ใช่ใช่เพราะเราเป็น slow bar
เออ slow bar
ใช่
เราจะดื่มของดีเราต้องใจเย็น
ต้องรอ
<laughs> ต้องใจเย็นต้องรอ slow bar มันสไตล์อะไรนะ
เออ Lost Industrial ค่ะการตกแต่งของร้านนะคะ
ลอฟ อินดัสเตียล
เสร็จแล้ว นี่ค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะลองชิมดู ต้องรอให้อุณหภูมิมันเย็น drop แบบหนึ่ง
ต้องรอสักครู่หนึ่ง
ก็จะ ใช่
ชิมกาแฟขุนลาวคั่วกลางค่ะ ดริปเย็นนะคะ รสชาตินะคะ มันหอมๆ แล้วมันก็มี taste note ของวานิลานะกลิ่นขนมขนม แล้วก็กลิ่น white chocolate ค่ะ มันเป็นกาแฟที่สำหรับคนรักสุขภาพก็ดื่มดีนะคะ มันไม่ได้ผสมอะไรค่ะ ดีค่ะ ได้หอม หอมละมุนของกลิ่นกาแฟแท้ๆค่ะ เชิญนะคะ ใครที่คอกาแฟ คอดริป คอกาแฟดริป เชิญที่ร้านกาว่าเลยนะคะ น้องสายรอนะคะ น้องสายน้องยุ้ยรอบริการต้อนรับอยู่ค่ะ มาชิมกันได้เลยนะคะ มีหลายรสชาติ มีหลาย แบบอะค่ะ มีหลายเมนูมากเลยนะ เมนูเยอะแยะเลย รับรองเลยค่ะ มาได้เลยค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอง